สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง YouTube เนมวันสเดย์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นชูร่าครับ ด้วยงบ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็จะเล่นชูร่าไปยาวๆเลยนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่าชูร่าตัวนี้จะเล่นไปได้ยาวแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นก็มาจัดของก่อนเลยนะครับ งบ ยี่สิบ เอ็ม จะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ การ์ดใบแรกที่ผม เอ่อ คิดไว้นะครับ ก็คือการ์ด White Knight เนี่ย อันนี้ผมดูราคามาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คำนวณเรียบร้อยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสอง เอ็ม นะครับ ก็เดี๋ยวผม search แล้วก็ซื้อนะครับ เลยเลยครับ White Knight เนี่ย เป็นการ์ดที่ เอ่อ ไปได้หลายดันนะครับ แล้วก็ใช้ล่าบอสได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะ combo กับการ์ดโล่นะครับ อย่างคาลิเบิร์กไนท์นะครับ ก็ใส่ White Knight ไปเลยแล้วกันนะครับ แพงหน่อยนะครับ แปดจุดสอง นะ แต่ว่าก็ถือว่าจบแล้วก็คุ้มเลยนะครับ กับชูร่านะครับ เซต boosting นะ ที่ยังไม่พร้อมเปลี่ยน ชุดอะไรเลยนะครับ ก็ซื้อมาสองใบนะครับ สิบหกจุดสี่ เอ็ม นะครับ พอซื้อมาแล้วนะครับ ผมก็นะครับ กดใส่เลยนะครับ นะ ใส่ที่สนับนะครับ ก็สายที่ผมเล่นนะ เป็นสาย Tiger Cannon นะครับ ถ้าจะเล่น Rampage Blast เนี่ย ก็คงต้องจะมี ต้องมีเชชูนะครับ ไม่มีชิชูนะ ก็เล่น Tiger Cannon นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ การ์ดที่ผมจะใส่ก็เป็นการ์ดส่วนหัวนะ ใส่ที่ไลเวิร์ดนะครับ ก็ใส่เป็น Liquid Sky Deleter นะครับ ฮะ ไม่มีนะครับ ไม่มีในพรเลยนะฮะ มีใครซื้อไปหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่จริงๆแล้วการ์ดใบนี้ไม่แพงนะครับ ราคาประมาณ ห้าแสน นะ ห้าร้อยเค นะครับ ก็ตอนนี้น่าจะราคาขึ้นนะครับ แต่ก็เดี๋ยวก็ลงนะครับ ใส่ไปที่ส่วนหัวนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำส่วนตานะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีของใส่การ์ดใช่ไหมครับ ก็เลือกเป็นสคิวบ้านะครับ อ่า เดินไม่ไกลเลยอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่เลยครับ ซื้อสคิวบ้ามาครับ แว่นดำน้ำนะครับ แล้วก็ เลือกใส่การ์ดใบเดิมนะครับ บวก เลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Liquid Sky Deleter นะ ก็บวกไปอีก ห้าร้อย เค นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ การ์ดใบต่อไปนะครับ ที่ผมจะใส่นะ อ๋อไม่ใช่บวก ห้าร้อย เค นะครับ บวกไป สอง เอ็ม นะ แล้วก็บวกอีก ห้าร้อย เค เป็น สองจุดห้า สองจุดห้า เอ็ม นะครับ แล้วก็การ์ดใบต่อไปนะครับ ที่ผมจะใส่นะ ใส่ส่วนเสื้อนะครับ เป็นการ์ดนะครับ เต่าดินนะครับ นี่นะฮะ ก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยว search ให้ดูนะครับ เต่าดินนะครับ มีขายแน่นอนนะฮะ ราคาถูกนะครับ สี่แสนนะฮะ เผลอๆถูกกว่านี้นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนเสื้อนะ แล้วการ์ดใบต่อไปนะครับ ที่ผมจะใส่นะครับ ก็เป็นการ์ดส่วนรองเท้านะครับ ส่วนรองเท้า ส่วนรองเท้าเนี่ย ผมจะใส่เป็นการ์ดเต่าน้ำแข็งนะครับ ก็ ผมมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ search ให้ดูนะครับ ใบละสองแสนนะ เต่าน้ำแข็งนะครับ บวกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้เลือดก็จะเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ การ์ดผ้าคลุมนะครับ ผมใส่เป็น การ์ดคิเมล่านะครับ อ่า เป็น Infinite Chimera นะครับ หนึ่งล้านห้านะครับ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะฮะ การ์ดก็มีราคาขึ้นราคาลงนะครับ แต่ตอนนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เดินไปซื้อก่อนเลยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยงบประมาณเราก็เหลือประมาณ สองจุดแปด นะครับ ก็เหลือ เหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะ เหลืออยู่นิดหน่อยแล้วฮะ แต่ก็ถือว่าใช้งบน้อยนะครับ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ในการเริ่มต้นเล่นนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเติมไปอีกแค่ไหนนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนผ้าคลุมนะ ต่อไปนะครับ ก็ เป็นประดับนะครับ Magic Eye นะครับ อ่า อินเทน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับ อ่า นี่นะครับ ถูกมากนะครับ ช่วงนี้เขา off ขายกันนะครับ ประดับอันนี้ก็เลยถูกนะครับ เขา off ลดไล่กันนะครับ ลดไล่จะแพงนะ พอออกมาเป็น เอ่อ เลือดกับ เอส พี เนี่ย มันก็เลยถูกนะครับ แต่ชูร่าเนี่ยครับ ใช้แล้วดีนะฮะ สามแสนห้านะครับ เดินไปซื้อเลยนะครับ ก็ถือว่าหมดงบพอดีนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ เป็นอันนี้ นี่นะครับ ใช้แล้วดีนะครับ ใช้แล้วดี นี่นะครับ เลือดเรา สองหมื่นหนึ่ง แล้วนะครับ status ที่อัพเนี่ย ยังอัพไม่หมดเลยด้วยนะครับ ผมอัพเป็น เอ่อ strength เอ่อ แปดสิบ นะครับ Dex หกสิบ นะครับ แล้วก็ Vit แปดสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง damage กันนะ ก็อยู่แมกมาแมกมาลิงยาวๆนะครับ จนถึง หนึ่งร้อยสิบ เลยนะครับ ถ้ามีตี้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวลอง Tiger Cannon ดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยถนัดนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองสักทีนึงนะครับ อ่า มันต้องใช้ skill นี้ก่อนเนาะ อ่า มาแล้วครับ กดปุ๊บ Tiger Cannon ไปนะครับ ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ damage นะ ต้อง ต้องไล่ลูกแก้วก่อนหรือเปล่า นะครับ ผมก็ยังใช้ไม่คล่องนะครับ ก็ขอตัววันนี้นะครับ ขอตัวไปเล่นชูล่านะครับ เก็บเวลก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาจะมาโชว์ damage ให้ดูนะครับ ตอนช่วงสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกันนะครับ ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe YouTube ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อได้ดูคลิปต่อไปนะครับ ตอนที่ผมลงคลิปนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับชูร่า Tiger Cannon นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ